หรือนี่ หรือนี่ คนไหนคือมืออาชีพ เจมีไนน์สองคนนี้ใครคือ professional
แน่นอนค่ะ เมื่อพิจารณาจากท่าทางของน้องแมวส้มตอนนี้ ทั้งนิ่งและจิกกล้องได้สุดๆเลยค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าน้องแมวตัวนี้มีความเป็นมืออาชีพมากๆค่ะ
Professional มาแล้ว โอ้ยไอ้แค่เรื่องถ่ายรูปเนี่ยจะทะเลาะอะไรกันนักหนาบ่นมากนักใช่ไหม เชิญอยู่ในเฟรมคนเดียวไปเลย
มันปรับได้ขนาดนี้เลยเหรอ โคตรเนียน อุ้มโบอยู่ดีๆกลายเป็นเอามือทัดผมสวยๆเฉยเลย
ก็ใช่อะดิ ไม่รู้จักเหรอ Generative Edit อะจะลบแม่ออกไปจากชีวิตก็ได้นะ ขอนั่งเท่ๆแมวเดียวดีกว่า
โอ้โห เคยรักแม่บ้างไหมเนี่ยโบ
โอ้ย ง้อผู้หญิงขี้วีนคนนี้ให้หน่อยจิ
เหมียวเหมียว หายงอนแล้วมาเล่นกับฉันเหมียวเหมียวนะคนดี
หายงอนแล้วก็มาดูนี่ รูปเอียงๆก็ปรับให้ตรงได้ อยากให้อยู่ใกล้กันขนาดไหนก็ลากเลย หรือถ้าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นก็ปรับได้นะ
นี่แหละมืออาชีพ เอส ยี่สิบห้า Ultra จะขยับขยาย
ลบพี่บ่าวได้สุด professional แท็กแม่ให้ไปซื้อมาใช้จิ